นี่เครื่องปรุงสำหรับเนื้อบดนะคะเพื่อนๆนี่ก็ จะทำไก่ ต้มค่ะเพื่อนๆอยากจะกิน น้ำซุปมันนะ ทำสองอย่างกับข้าววันนี้ ป้าจะล้างไก่ใส่เกลือก่อนเพื่อนๆ ใส่เกลือเป็นเม็ด เกลือสำหรับ ไอ้ล้าง พวกของคาว โลหนึ่งมี9 ชิ้นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะแบ่งต้มซุปให้ป้าใหญ่ ต้มซุปให้ป้าใหญ่ด้วย ต้มซุปใส่มันฝรั่ง เตรียมผสมแล้วเพื่อนๆ นี่ไก่กิโลหนึ่งนะคะ ที่ป้าจะทำสองอย่างวันนี้พร้อมกัน ผสมแล้วก็จะชิมดูก่อนค่ะเพื่อนๆ ต้มสุกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะแบ่ง ต้มซุปให้พ่อใหญ่ ใส่หัวหอมทีหลัง เนื้อบดกิโลหนึ่งทำได้3 อย่างค่ะเดี๋ยวป้าจะเข้าเตาอบนะแล้วก็ได้ทำลูกชิ้น แล้วก็จะทอด จะปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ทอดค่ะ ทอดใส่เนย ใส่นมสดค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะนี่ซุปของแก พรุ่งนี้ป้าไม่ทำกับข้าวอ๋อทำต้มเนื้อเปื่อยพรุ่งนี้ แจ่วค่ะขาดไม่ได้แจ่ว ป้าใส่กับข้าวนี้ไปเลย ใส่ด้านบนข้าว ที่ป้าทำเมื่อวานเพื่อนๆ นี่ก็เป็นแยมนะคะ แยมผลไม้ป่า พ่อใหญ่เขาทำไว้ For you what's good ที่ทำเมื่อวานนี้ เพื่อน ดีมากเลยไม่หวานมาก บางคนนะทำหวานเจี๊ยบเลย กินไม่ได้นี่ หวานพอดีเพื่อนๆ ใส่ผลไม้เข้าไปด้วย มันจะกรอบนะคะ กรอบตรงนี้นะกรอบนอกนุ่มในนุ่มใน กรอบตรงด้านนอกมันนะ แต่ข้างในมันนุ่มนุ่ม